สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงต้นตีนเป็ดตาเครือ หรือชื่อที่เรารู้จักกันคือเถาเอ็นอ่อนนะคะ วันนี้เอาใบมาให้ดูนะคะ นี่คือใบของต้นตีนเป็ดตาเครือค่ะ รูปลักษณะใบก็จะเป็นแบบเหมือนกลมๆเหมือนรูปไข่เลยนะคะ แต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดคือ เขามีจะงอยแหลมๆอยู่ที่ปลายใบค่ะนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเวลาเราดูลายด้านหลังเนี่ยเผินๆน่ะจะคล้ายๆกับลายเส้นของใบตองเนี่ยเห็นไหมขีดแบบนี้ ขีดแบบนี้ ขีดเส้นแบบนี้ เส้นก็จะขนานไป สีประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ช้ำไปนิดนึงเก็บมานานแล้วเนาะ ใบตองคล้ายๆเลย สีจะเขียวนะคะ แล้วก็ โคนใบเขาจะสอแบบนี้โค้งๆแบบนี้ ลักษณะ ของใบเขานะคะ เรามาดู สรรพคุณนะคะสรรพคุณของต้นตีนเป็ดตาเครือหรือเถาเอ็นอ่อนนะคะ ต้นตีนเป็ดตาเครือหรือเถาเอ็นอ่อนใบ ลดเบื่อเอียน แก้ปวดเสียว มีคำว่าแก้ปวดเสียวนะคะใบนะคะ ตามร่างกาย แก้เส้นตึงเมื่อยขบทำให้เส้นเอ็นหย่อน ส่วนเถาของเขานะคะ เถาของเขาเราจะเห็นเนี่ยเป็นเถาบางทีจะมีหลุมอยู่ตรงกลางขอบๆเนี่ยครูไม่ได้เอารูปเถามาเนาะขอบๆเนี่ยบางทีจะเป็นเหมือนเปลือกไม้บางๆสีดำ ร่อนๆแตกๆออกไปนะคะ เถารสขมแก้เส้นตึงแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย อันนี้คือเป็นต้นตีนเป็ดตาเครือหรือเถาเอ็นอ่อนนะคะ ปกติเราเห็นเถากันเยอะละครูก็เลยเอารูปมาให้ดูว่าวิถ้าเอาใบมาเอาเถามาให้ดูเนี่ยจะเอาใบมาเนี่ยจะรู้จักกันไหม ทุกส่วนของต้นมียางสีขาวนะคะ เวลาเราเด็ดปุ๊บเนี่ยจะมียางสีขาวเนี่ยออกมาทันทีเลย ดูดีๆนะ ตีนเป็ดตาเครือ นะ มีจะงอยแหลมๆอันนี้เห็นชัดกว่า จะงอยแหลมๆใบเวลามาบรรจบกันตรงนี้ค่ะ เหมือนจะไม่สมมาตรนะคะ เขาจะไม่สมมาตรนะเขาจะเบี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่ง เนาะ ลายเหมือนใบตองไหม อันนี้ก้านนะก้าน นะคะ ใบตีนเป็ดตาเครือนะคะ ใบก็ค่อนข้างใหญ่เนาะเทียบกับฝ่ามือ นะคะ มีชื่อว่าเถาเอ็นอ่อน ใบแก้ปวดเสียวตามร่างกายแก้เส้นตึงเมื่อยขบทำให้เส้นเอ็นหย่อน เถาแก้เส้นตึงปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ